สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวการเงินโชคลาภการเงินของชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งผู้ที่เกิดในส่วนของธาตุดินนะคะ คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง จะมีผลในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้นะคะหน้าไพ่อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวสถานะทางการงานการเงินให้กับชาวราศีพฤษภกันมังกรอย่างไร นะคะ หลายๆท่านเนาะพฤษภกันมังกรช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องงานหนักมากเรื่องเงินหนักมากแหละนะ แต่ขอดูพลังงานก่อนหน้านี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ใบแรกสี่เหรียญค่ะ นะ ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าคุณให้ คุณให้ใจใครไป คุณให้ใครหยิบยืมเงินทอง คุณให้ความช่วยเหลือกับใคร แต่ดูเหมือนกับว่าความช่วยเหลือนั้นไม่ได้รับกลับมาเลย คุณรู้สึกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ การเงินของคุณมันอยู่ในลักษณะของ มันมีคนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณ มันเลยทำให้มีเรื่อง toxic เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบตัวด้วย บางผู้บางคนหยิบยืมเงินไปแล้วไม่คืน บางผู้บางคนให้โอกาสคนนั้นคนนี้ แต่ว่าคนนั้นแบบมาแทงข้างหลัง หรือบางผู้บางคนมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงิน ซึ่งเกิดจากปัญหาบางส่วนจากคนบางคนซึ่งอยู่รอบตัว เหมือนคุณอยากจะเลี่ยงที่จะรับรู้แต่ มันต้องรับรู้ อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะที่ผ่านมานะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันต้องเริ่มรัดกุมขึ้นแล้วแหละนะต้องเริ่มวางแผนต้องเริ่มรับรัดกุมขึ้นแล้วแหละใครจะมาขอความช่วยเหลือต่อไปนี้จะจะคิดให้ดีๆแล้วจะไม่ช่วยใครละอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงไหม <laughs> นะแล้วช่วงนี้ล่ะนะการงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรช่วงนี้นะคะ โอเคไพ่สองถ้วยขึ้น ดูเหมือนกับว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ การงานการเงินนะโบเห็นบางผู้บางคนนะ ช่วงนี้ มั่นคงมั่นคงขึ้นนะคะมีไฟมีไฟ มีไฟจากอะไรมีไฟจากการมูเตลูมีไฟจากการไปขอพรมีไฟจากการที่แบบเฮ้ยไปดูดวงมาหมอดูทักบอกดวงดีดวงเปิดเลิศ จะได้เงินก้อนโตจะได้ทรัพย์ก้อนโตอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีพลังงานที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจอะนะแล้วไปโฟกัสเรื่องเงินแล้วก็เรื่องงานแสดงว่าตัวคุณเองได้กำลังใจดีมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและเรื่องของการหาเงินในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มองเหมือนกับว่าบางผู้บางคนมูหนักมากเลยคือแบบว่าไปดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบางผู้บางคนแบบไปไหว้พระเอยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอยแล้วดูเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้จะมาในลักษณะของ เอ่อ บุรุษเพศนะคะ หนึ่งพ่อปู่พ่อแก่สององค์ปู่เวสสุวรรณ พ่อปู่พ่อแก่ปู่เวสสุวรรณ นะหรืออาจจะเป็นบุรุษเพศก็อาจจะเป็นพ่อศิวะก็ได้ นะคะถ้าเป็นสายฮินดูนะพ่อศิวะพระกฤษณะอะไรประมาณนี้ นะคะ เมื่อเร็วๆนี้เมื่อหลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้นะเมื่อคุณมาดูคลิปนี้ บวกลบไปอีกสองสัปดาห์ นะคุณน่าจะไปมูเรื่องเนี่ยหนักมากเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยหนักมาก นะคะดูดวงหนักมากด้วยบางผู้บางคนนะ แต่มันก็ได้มันก็ได้คุณค่าทางจิตใจอ่ะคุณคุณใจฟูอ่ะมันทำให้คุณใจฟูแล้วก็มี passion ในการแบบ ฉันจะต้องโฟกัสเรื่องเงินเออนะแล้วแล้วมันไปโฟกัสที่ชาวราศีพฤษภนะ เออ energy ของชาวราศีพฤษภนะ ซึ่งถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเงินการงานที่โดดเด่นช่วงนี้เพราะว่าพฤษภโดดเด่น เพราะไพ่มันไปโฟกัสที่พฤษภเนี่ย นะ โบเห็นถึงคนบางคนเนี่ย มีการสนับสนุนมีคนสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และการงานที่ทำอยู่ เลยทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการหาเงิน งานหนักไหมงานเหนื่อยไหมหนักแหละเหนื่อยแหละแต่ว่าเหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณมี power ไง เหมือนคุณมี power เหมือนคุณแบบ อยู่บนตรงที่ของคุณเนี่ย บางผู้บางคนเป็นหัวหน้างานเป็น เจ้าของกิจการเป็นผู้ บังคับบัญชา นะคะก็ดูเหมือนกับว่าบริวารหรือคนรัก จะช่วย เป็นหูเป็นตาบริวารก็คือเพื่อคนที่อยู่ที่ทำงานนะนะหรืออาจจะหมายความว่าคนที่เป็นที่รักคนที่คุณรัก จะมีส่วนในการช่วยนะคะเข้ามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณมากขึ้นและทำให้งานของคุณดูเบามากขึ้นก็ได้ นะคะมันเลยทำให้คุณมีกำลังใจในการหาเงินแล้วมันทำให้คุณดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดี ลงโชคลาภมีไหมบอกว่ามีนะเพราะว่าไพ่ The Magician ขึ้นมาพร้อมกับคิง คิงเหรียญ นะคะพฤษภกันมังกรบอกว่า ดวงการเงินเลิศนะ ดูแบบก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าเป๋แหละหมุนเงินไม่ทันแต่ว่าดูเหมือนกับว่าช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยบอกว่าคุณ คุณน่าจะมีคนแบบ ทำให้คุณแบบดีขึ้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรวมทั้งแบบการเงินคุณน่าจะมีโชคลาภเข้ามาได้หยิบได้จับเงินคล่องมือขึ้นนะนะคะทีนี้พอมาดูในส่วนของไพ่แนะนำแล้วกันนะไพ่อยากจะแนะนำอะไร โอ้ sense sign sense แรงนะจ๊ะช่วงนี้ sense แรงนะจ๊ะ นะ sense แรงสัญญาณดี sense แรง บางผู้บางคนฝันแม่นนะโบยเห็นถึงคุณอะ อันนี้นะถ้าสิ่งที่ไพ่จะแนะนำกับคุณคือ คุณพูดจาอะไรคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะพฤษภกันมังกรเพราะฉะนั้นรักษาคำพูดนะ อย่าผิดคำพูดเรื่องการเงินกับใครนะแล้วก็ ใช้ชีวิตเอาเงินซื้อความสุขของตัวเอง ซื้อความสุขให้ตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว นะ ตัดไปเลย ตัดเลยปัญหาอะไรเป็น toxic อะไรที่เคยเป็น toxic อะไรที่เคยเป็นปัญหา ตัดไปเลยค่ะ ตัดไปเลย ตัดจบเลย ตัดสินใจไปเลยว่าจะเอาตัวเองเป็นหลัก ใครเห็นกับ ใครจะว่าเห็นแก่ตัวช่างมัน ใครจะว่าเราเห็นแก่ตัวช่างมัน เอาตัวเองเป็นหลัก แล้วดูเหมือนกับว่าคุณเองอะจะมองคนขาดตัดคนเป็นด้วยในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องงาน ถ้าใครจะมาแบบเลื่อยขาเก้าอี้ หรือมาทำให้คุณรู้สึก มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเงี้ย คุณจะเลี่ยงที่จะปะทะ หรือเลี่ยงที่จะกุมความลับ หรือจะไม่บอกความลับกับคนคนนั้น ซึ่งไพ่ก็บอกว่าโอเคดีเลิศ เซนส์คุณดี เออ ถ้าคุณมองว่าใครคิดไม่ดีกับคุณก็คนนั้นแหละ ไม่ต้องไปคิดเยอะ นิ่งไว้นะคะ ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องไปอะไร แต่นิ่งไว้นะคะ แล้วจะดีเอง อันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุดินนะคะ ชาวพฤษภกันมังกรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ การเงินการงาน โชคลาภ แต่โบเห็นว่าไพ่เหรียญขึ้น ไพ่เหรียญขึ้นเยอะอะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าชีวิตคุณนะมันมันดีขึ้นอะ มีโอกาสได้โชคลาภด้วย โชคจากอะไรรู้ไหม จากการที่คุณเคยเนี่ย เคยช่วยเหลือคนแบบ แบบล่องลอยไม่ได้คาดหวังอะไรอะ นะ ก็คงจะมีแหละ นะ อาจจะมีในลักษณะของ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่เอาเงินมาคืนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอามาคืน หรือคุณอาจจะเคยช่วยคนน้อยแล้วคุณแบบ เฮ้ย มันกลายเป็นทุกข์ในใจเหลือเกิน แต่มันจะกลายเป็นทุกขลาภนะคะ ถึงเวลาคุณเดือดร้อนมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคนมาช่วยคุณ หรืออาจจะมีเนี่ย เนี่ย เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยคุณเนี่ยแหละนะคะ นะ ทีนี้ อ่ะ ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภกันมังกรคะ drive ขับเคลื่อนไป ขับเคลื่อนมันไป ใครมีฝันก็ขับเคลื่อนมันไป นะ โอเค ทำไมไพ่ของชาวธาตุดินนะ ดูธาตุดินเนี่ย มี passion เกี่ยวกับเรื่องของการงานหนักมาก การงานที่แบบ การงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอะแล้วก็การมูอะ <laughs> เออ ช่วงเนี้ยโบ โบว่าคุณอาจจะ อาจจะก่อนนะ ก่อนหน้านี้คุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบเดินทางเยอะ ใช้พลังเยอะ ใช้พลังงานเยอะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะจำเป็นน่ะ ไพ่พระพิฆเนศบอกว่าคุณอาจจะจำเป็นต้องอยู่กับที่อยู่นิ่งๆ แล้วก็ทบทวนกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้านะคะ พยายามแบบไปโฟกัสที่บริวารนะ โฟกัสที่บริวารที่ให้คุณค่ากับเรา บริวารที่เราสามารถที่จะส่งต่อความรู้ให้เขานะคะ แล้วก็เป็นอาชีพให้เขานะ รวมทั้งพอได้อาชีพแล้วเราเราก็ได้แบบ เราได้ใจเขาด้วย คือไพ่มันไปโฟกัสบริวารนะ อืม ไพ่มันไปโฟกัสที่บริวารนั่นหมายความว่าคุณเคยช่วยใครไว้อะ บอกว่าเขาอาจจะกลับมาช่วยเหลือคุณนะ อืม เขาอาจจะกลับมาช่วยเหลือคุณในลักษณะที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อย เขาอาจจะมาแบ่งเบาภาระคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คนที่เคยเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไป เพราะว่าคุณอาจจะแบบว่าต้องดูแลบริวาร หรือคนรอบตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีเนี้ย ถ้าถามถึงตัวเลขนำโชคนี่เลยค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ พฤษภกันมังกร หนึ่งสี่เก้า นะ หนึ่งสี่เก้า ขอให้โชคดีนะคะ ก็ขอให้สารณตอนนี้ สิ่งที่สื่อสารณตอนนี้ มันเป็นพลังงานด้านดีนะคะ ให้คุณได้รับสิ่งที่ดีๆ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นะ เดือนนี้คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ งานตูม เงินตูม นะคะ อย่างอื่นตูมด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่างมัน <laughs> นะ ขอให้ชาวราศีพฤษภกันมังกรโชคดีนะคะ ใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ